ดุดัน ไม่เกรงใจใครอยู่แล้ว สวยๆแบบนี้ เฉลยราคาให้ฟังกันเลยดีกว่า สวยๆแบบนี้ 6 บาทออกได้เลย ทั้ง 2 คัน คันนี้ 759 คันนี้ 759 เท่านั้น ส่วนคันนู้น ดุดัน ไม่เกรงใจใครอยู่แล้ว แบบนี้ชอบไหมกระบะ 4 ประตู Next Gen หรืออยากได้เป็น 7 ที่นั่ง Next Gen ใครชอบแบบไหน มาเลือกเลย เดี๋ยวพาชมลำนี้เป็น 7 ที่นั่ง เอเวอเรสต์ Next Gen และที่สำคัญ คันนี้มัน bi-turbo นะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะ เป็นไทเทเนียมพัทเทอร์โบคู่ ใครหามาเลย หลังคาสรุปแล้ว ตัวนี้มีหลังคาสรุปแล้วนะครับ เบาะหนังหลังคาสรุปเป็นตัวไทเทเนียมพัทใครหานะบอกเลยนะ ไม่ได้มีบ่อยนะ ในสาย 7 ที่นั่งเอเวอเรสต์โฉมปัจจุบันของเรานะ ไม่ได้มีบ่อยนะ เพิ่งจะได้มาขายคันที่ 2 เท่านั้นเอง คันแรกสีดำไปแล้วนะ คันนี้มาดูคันที่ 2 ของเราที่ได้มา ต้องบอกว่าสวยสุดๆ ถ้าเกิดใครหานะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน บอกเลยเลย จองกันให้ทันละกันคันนี้ แป๊บเดียวไปแน่นอน จองกันให้ทัน มาดูสวยๆ รับประกันสวยรอบคันแน่นอนนะครับ ภายใน สวยแบบนี้ น่าใช้แบบนี้ โอ้โห ต้องบอกว่า Ford ตอนหลังๆนะ ออกแบบมาได้เฉียบขาดมาก และก็เป็นรถที่ขับดีมากๆ ใครหามือสองมาที่นี่เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ตัวนี้เป็น bi-turbo มาดูกัน ตามมาตามมา เดี๋ยวจะเปิดกระโปรงให้ดูนะ มือเปิดรุ่นใหม่ๆแล้วอยู่ฝั่งนี้หมดนะ รุ่นใหม่ๆแล้วอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับ เปิดฝากระโปรงให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้นะออโต้นะ เดี๋ยวมาดูว่าเครื่อง bi-turbo นะ เปิดให้ชมเลยนะครับ แบบนี้นะ สวยแบบนี้เทอร์โบคู่นะเทอร์โบคู่เทอร์โบไฟฟ้านะเทอร์โบคู่พัดลมก็เป็นพัดลมไฟฟ้า เช่นเดียวกัน ใครหานะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสาย7ที่นั่ง มาดูฝั่งกระบะกันบ้าง คันนี้ Next Gen กระบะ 4 ประตูนะครับ เป็น XLT ตัวนี้ เป็นเครื่องโบเดี่ยวนะ ไม่ใช่ bi-turbo นะ แล้วก็เป็น 4 ประตูและที่สำคัญได้มาคู่กันเลย สีเดียวกันอีก โอ้โห ใครหามาดูเลย มาดูมาดู ว่าสวยแค่ไหนว่าสวยแค่ไหน โอ้โห เปิดมาเนี่ยเรียกว่าน่าใช้มากสำหรับสายฟอร์ดไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้ เฉลยราคาให้ฟังกันเลยดีกว่า สวยๆแบบนี้ 6 บาทออกได้เลย ทั้ง 2 คัน คันนี้ 759 คันนี้ 759 เท่านั้น ส่วนคันนู้น 149 คันนี้ 149 ชอบแบบไหนเลือกเอา 6 บาทออกได้เลย ที่ Ae Autocar เท่านั้นขอลูกค้าประวัติดี สวยครบจบที่เรารถใหม่ๆ แบรนด์ชั้นนำประเทศไทย อยู่นี่หมดแล้วใครหามาเลือกเลย มีให้เลือกมากกว่า 250 คันด้วยกัน สวัสดีครับ